วันละเรื่องวันนี้เป็นเรื่องของโปรแกรมเมอร์ค่ะที่มีความสามารถเรียกว่าเก่งมากๆเลยค่ะแต่ว่าเขาใช้ความสามารถนั้นไปเขียนโปรแกรมให้กับมิจฉาชีพเพื่อมาหลอกเอาเงินเราอีกทีนึงเรื่องนี้มันน่าตกใจยังไงวันละเรื่องวันนี้ปาล์มจะเล่าให้ฟังค่ะคือเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจไซเบอร์เนี่ยเขาได้แถลงข่าวการจับกุมขบวนการมิจฉาชีพค่ะ3รายที่ประกอบด้วยแอดมินกลุ่มซื้อขายข้อมูลค่ะและโบรกเกอร์บริษัทประกันภัยค่ะที่เอาข้อมูลของลูกค้าเนี่ยกว่า15ล้านรายชื่อเนี่ยค่ะไปขายให้กับมิจฉาชีพและต้องบอกว่าข้อมูลที่เขาขายไปอะค่ะมันต้องลึกกว่าชื่อนามสกุลที่อยู่เลขที่บัตรประชาชนที่จะมีกันตามหน้าบัตรอยู่แล้วค่ะก็คืออาจจะมีเลขที่บัญชีธนาคารของเราไปด้วยอันนี้ว่าน่าตกใจแล้วค่ะยังมีอีกคนนึงค่ะที่น่าตกใจมากกว่าก็คือเป็นโปรแกรมเมอร์ค่ะที่เขียนโปรแกรมแก้ไขโค้ดธนาคารให้สามารถโอนเงินจำนวนมากได้โดยที่ไม่ต้องสแกนใบหน้าโปรแกรมเมอร์คนนี้นะคะเขาชื่อว่าณัฐพงศ์ค่ะอายุ 28 ปีเขาได้พัฒนาโปรแกรมที่ชื่อว่า API Bypass Fake Scan ค่ะแล้วเอาไปขายให้กับมิจฉาชีพณัฐพงศ์บอกว่าโปรแกรมของเขาเนี่ยมีอยู่2รูปแบบค่ะรูปแบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเบราว์เซอร์เพียงแค่มีเลขบัญชีธนาคารค่ะเขาก็สามารถเอามากรอกลงในระบบของเขาโดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าแอปพลิเคชันธนาคารเลยเขาก็สามารถโอนเงินออกได้เลยค่ะโอนกี่ครั้งก็ได้โอนเท่าไหร่ก็ได้คือเขาก็มีการสาธิตให้ตำรวจดูด้วยนะคะคือพอทำเสร็จแล้วอะระบบจะมีการส่งเลข OTP เข้าไปในเบอร์มือถืออันนี้เราอาจจะคิดว่าถ้าเราผูกแอปกับเบอร์ของเราเนี่ย OTP มันก็จะส่งมาที่มือถือของเราใช่ไหมคะแต่ณัฐพงศ์โปรแกรมเมอร์คนนี้ค่ะเขาบอกว่าพอแค่เขารู้เลขบัญชีเท่านั้นเถอะเขาสามารถผูกเบอร์ใหม่และเอา OTP มาได้ไม่ยากเลยค่ะส่วนรูปแบบที่2ค่ะถ้าหากว่าโอนเงินจำนวนเกิน 50,000 บาทขึ้นไปเนี่ยตามปกติแล้วธนาคารเขาก็จะมีระบบล็อกค่ะเป็นระบบความปลอดภัยของเขาก็คือให้เราลองขยิบตาซิให้เรายิ้มซิค่ะเพื่อยืนยันตัวตนณัฐพงศ์เขาก็เก่งมากๆเลยค่ะเขาไปแก้ไขโค้ดแอปธนาคารได้เลยค่ะให้ยกเลิกการสแกนใบหน้าค่ะสร้างความสะดวกสบายให้กับกลุ่มมิจฉาชีพมากยิ่งขึ้นต้องบอกว่าโอ้โหพี่สุดยอดมากเลยค่ะแต่อันนี้เนี่ยณัฐพงศ์เขาบอกว่าเขาขายระบบนี้ให้กับพวกมิจฉาชีพเอาไปใช้กับบัญชีมาเท่านั้นแต่คือก็ไม่สบายใจอยู่ดีค่ะทำกับบัญชีมาได้แล้วบัญชีของเรามันจะไปยากอะไรซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าพี่เขาเนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งมากๆเลยแต่ก็ไม่น่ามาใช้ความสามารถมาโกงกินกันแบบนี้เลยแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคะคอมเมนต์มาคุยกันค่ะและอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่มีให้ทุกวันค่ะ